อื่นเขาไม่กล้าบอกนะว่าอุณหภูมินี่ไหนครับห้องติดลบ18
อ้าว
ก็พูดไปนะ
งั้นเปิดช่องบน ช่องฝากก็เนาะไอเนี่ยสวยดีมาตรฐานดี
แข็งแรงร้อยกว่าปีแล้วไม่ต้องห่วงเขามาตรฐานแล้ว
ไฟอันนี้ใหญ่ มันใหญ่
เพราะว่า
หลอดไฟ LED หมดแล้วครับพวกนี้
เอา
ยี่ห้ออื่นเขาไม่กล้าบอกนะว่าอุณหภูมินี่ไหนครับห้องติดลบ18ข้างล่างเนี่ยอุณหภูมินี้เลยนะครับยี่ห้ออื่นไม่กล้า
เออ
ไฟตกไฟดับเก็บความเย็นได้ถึง2 ชั่วโมง
เอานี้ใช่ไหม เอานี้เนาะเอาใช้รุ่นใหม่บ้างรุ่นเก่าไว้ที่บ้าน ขนตู้เย็นกลับบ้านไง
ครับ
ก็เลยพอจะอยู่ต่อก็อ่ะ อันนี้เนาะ
กลางตรงกลางแค่นั้นให้มันวอร์มเครื่องก่อนนะ
ที่ปรับใช่ไหม
ใช่ ง่ายครับไม่ยาก
ไม่มีอะไร
ไม่ยากนะ
ครับ นั่นเองอันนี้เดี๋ยวพี่สแกนไลน์เขาเลยก็ได้ครับไม่ต้องส่งมารับประกันผมก็ลงทะเบียนเขาสแกนเข้าไปเลย
สแกน
ได้เพิ่มเครื่อง
ไปกดแล้ว
จ่ายไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็นั่นทีหลัง
อันนี้
ได้ตู้เย็นเครื่องใหม่ 8,000 กว่า คุณนายซื้อตู้เย็น
ที่อยู่ได้
ไปดูไปเขียนที่อยู่
คิวนะ จดจำได้เมื่อไหร่
เท่าไหร่นะ
8,790 ปีแล้ว
เมื่อกี้ทำไม50อ่ะ ไหนบอกนะ
อ้าวยังไม่ได้กดอัดไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ได้กดเหรอ
ไม่รู้
ผมกดตั้งแต่นู่นแล้วนะ
ขอยัง
ฮะด้านไหนเนี่ย ไม่มีไม่มี สแกน QR code นะ โอเคจ้ะ ได้
นี่ก็เหลือแอร์
ไม่ต้องแอร์หรอก เอาไปไว้
แล้วมันเครื่อง
ฮะ
ไปเลยพี่
ก็มีเหลือเครื่องเสียงติดไว้ที่
โอ้ยแกเอาไปไว้บ้านหมดแล้วอะ <laughs> จะซื้ออีกมันก็เปลืองตังค์
นะเครื่องเสียงติดไว้ที่นี่ไงเวลาพ่อไปจัดงานเลี้ยงที่บ้านตรง ที่นั่นน่ะเสียงนาไง ผมไม่ต้องไปหาแถวนู้นนะไม่เอานะเผื่อจะร้องเพลงอยู่กลางป่าเครื่องเล็ก
พ่อน่ะพี่ชายก็ให้ไปแล้วที่ร้องเพลงอยู่กลางป่าน่ะ
ไม่เยอะแยะ
กระเพาะปลาจ้าเพื่อนๆร้อนๆจากร้านนี้เลย เราอยากกินอะไรร้อนๆร้อนๆจ้า น่ากินจังเลย อ้าว
ก็พูดไปนะ
อืม มันก็ลำบากหน่อยมือเดียว โอ้ยไม่ได้ไข่
ประกอบสินค้าก่อนได้เลยพี่
อันนี้กี่คิว